สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่แม่ FC ครับสวัสดีครับ ดูน้องชัยพล มีความสุขมากเลย เวลานอนก็ต้องมีคุณแม่มานอนเฝ้านะครับคุณแม่มะนาวมายืนเฝ้านะ ดูนอน ดูนอนนะ มีแม่ยืนเฝ้าแล้วนอนหลับสบายเลย ดูสิจะนอนนานขนาดไหนเนี่ย เด็กชายพล เด็กชายชัยพล ชัยพลน้อยนอนกลางวันด้วยนะครับผม กินอิ่มแล้วก็นอนนะแม่มะนาวเราก็ยืนเฝ้านะครับผม ตั้งแต่อยู่กับคุณแม่มะนาวนะครับผม แต่อยู่กับคุณแม่มะนาวนี่นอนกลางวันดีมากเลยมีแม่เฝ้านะ มีแม่เฝ้า มีแม่นอนเฝ้า ดูนอน แม่เขาก็ยืนเฝ้านะครับผมแม่ยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลย บรรยากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ ไม่มีแดดนะ ร่มเย็นดีมาก น้องของเขาได้โอกาสแล้วนะครับน้องชัยพลเรา นอนเล่นน่าเอ็นดูมากเลยครับผมโน่นโน่นโน่นกินอิ่มแล้วก็นอนนะครับผม กินอิ่มแล้วก็นอนนะเด็กชัยพล กินอิ่มแล้วก็นอน มีความสุขหลาย วันนี้พามาดูน้องชัยพล หรือน้องถุงทองเรานะครับนอนกลางวันนะ ช่วงนี้มีแม่นะครับผมนอนดีมาก ส่งเสียงดังไม่ได้ครับผมส่งเสียงดังไม่ได้ นอนเดี๋ยวตื่น แม่เขาเนี่ยก็ยืนเฝ้าเลยนะครับ แม่ก็จะไม่ทานหญ้านะครับยืนเฝ้าลูก ไม่ดิ้นด้วย วันนี้พาแม่ FC มาดูเจ้าชัยพลหรือน้องถุงทอง ของเรานอนใต้ท้องแม่มะนาวเลยนะครับแม่มะนาวก็ยืนเฝ้านะครับผม ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าไม่รู้ว่าโทรศัพท์เป็นไรนะครับ เวลาลงทีไรมันเหมือนกับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันบางทีมันลงไม่ได้นะครับ เมื่อเช้านี้คุณตาก็ลงตั้งนานนะครับ ลงยากนะไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรก็ว่าบอกว่าเกี่ยวกับอะไร ผิดลิขสิทธิ์อะไรนี่แหละ มันบล็อกอะไรนี่แหละไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็จะลองดูนะครับถ้าจะลงได้ไหม ถ้าลงได้ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ ได้ทำคลิปให้ชมนะครับผม แม่มะนาวของเราก็ยืนเฝ้านะครับผมยืนเฝ้าแม่ ไกลเลยแม่มะนาว วันที่6จะถึงแล้วนะครับผม น้องถุงทองของเราก็จะไปแห่ ไปโชว์ตัวอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ไปโชว์ตัวอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จนะครับ อำเภอสมเด็จ ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอสมเด็จ แม่ๆท่านไหนอยู่ใกล้ๆนะครับ ซื้อ มาเยี่ยมน้องได้นะครับแวะมาหาน้องได้นะครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับวันที่6นะครับผม วันที่6ที่อำเภอ จังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จ ฝากแม่ๆด้วยนะครับ ดูแม่ๆเขาก็ยืนเฝ้านะครับ ดู น้องถุงทองก็จะนอนใต้ท้องนะครับผมแบบมีความสุขนะครับผม หรือว่าช้างนะครับถ้านอนใต้ถ้ามีตัวใหญ่นี่เขาก็จะนอนดีนะครับ กลางวันก็จะนอนนะครับ เพราะว่ามีตัวใหญ่เฝ้านะครับ เหมือนกับเป็นแม่เขาเนาะยืนเฝ้านะครับผม ก็เฝ้าอย่างนี้ตลอดเลย ฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณตากับน้องถุงทองของเราด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ นอนกลางวัน กินไม้นะครับคุณตาให้ได้ทานใบพลูนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนฝนตกบ่อยกินหญ้าอ่อนๆหญ้าติดน้ำติดอะไรเผื่อกลัวท้องร่วงนะครับผมก็เลยต้อง ช่วงนี้ให้ทานใบพลูเยอะๆเลยนะครับเป็นยานะครับผม